โฆษณา ร้าน ที เอ็น ที Shop บริการเติม Robux rate หก และยังมีบริการกดไอเทม map ต่างๆ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ร้านมารุช็อปบริการเติม Robux gift item ของ map ต่างๆ ปลอดภัยไว้ใจได้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ร้าน Dog Bug Shop บริการ gift item map ต่างๆ เช่น Blox Fruits Anime Mania All Star และยังรับเติม Robux ด้วยอีกนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ร้าน Robux Shop ที เอช บริการเติม Robux rate ห้าและยังรับฟาร์ม map Blox Fruits อีกด้วย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า
อ่ะสวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน map Anime Fighter Simulator เนี่ยครับวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ การอัปเดตที่ แปด นะครับผมแล้วก็จะมาแจกโค้ดต่างๆนานาเนี่ยครับต้องบอกก่อนนะครับที่พี่ทำคลิปช้าเพราะพี่ไม่สบายนะครับผมอ่ะก็ต้อง เอ่อขออภัยกันด้วยนะครับเพราะหลายท่านเนี่ยอยากจะดูช่องพี่นะเออก็ขอบคุณมากนะครับที่ยังติดตามมันอยู่แม้ว่าช่วงนี้จะไม่ได้ลงคลิปเลยเพราะว่าหนักเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับโลกเนี่ยเออไม่ไม่ธรรมดานะคนดูอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาแจกโค้ดก่อนนะครับผมอ่ะโค้ดแรกนะครับผมอ่ะก็ลองเติมกันดูนะครับอืมเป็นพวกคุณเงินคุณลัคกี้อะไรประมาณนี้นะครับนี่โค้ดที่สองนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตกันนิดนึงนะครับอัปเดตแปดเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราพูดถึงด่านใหม่กันก่อนนะครับอ่าเราเดี๋ยวเราไล่ทีละอันเลยนะอืมอันแรกนะครับอันแรกก็คือด่านใหม่นะครับผมใช้ ยี่สิบห้า บี นั่นเองนะครับผมเราก็มาเปิดประตูนี้เลยพอเปิดประตูแล้วนะครับแน่นอนครับเรื่องนี้ก็มาจากมหาเวทผนึกมารนั่นเองนะครับถ้าใครเคยดูก็จะรู้แหละน้องโกโจอะไรอะที่เขาเรียกกันอะโกโจโกโจนั่นแหละเออเรียกผิดแล้วโดนบูลลี่อะครับนั่นแหละอืม <laughs> อ่ะหยอกหยอกกันนะแล้วก็อันต่อมานะครับผมก็พูดถึง เอ่อเรื่อง ตัวละครใหม่นะครับมาทั้งหมดสิบหกตัวนะครับมีตรงไหนบ้างนะครับผมอ่าตรงแรกนะครับมีตรงนี้นะครับทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับอีกหนึ่งตัวนะครับผมอ่าแล้วก็อ่าดาบพิฆาตอสูรนะครับตู้สุ่ม อีกสี่ตัวนะครับอ่าตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็นะครับจุดสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือ ร้านค้า game pass นั่นเองนะครับอ่าแน่นอนครับ เอาที่แบบพี่พี่รู้จักเลยนะสี่ตัวนี้นะครับก็ เอ่อเลือกเรื่องอะไรนะเกิดใหม่ทั้งทีพี่ต้องเทพนะครับเรื่องอันแรกนะอันนี้ก็เอ่อล็อกแมนนะเออถ้าใครรู้จักนะการ์ตูนเก่าๆอันนี้ก็อีวาเกเลียนก็การ์ตูนเก่านะครับแล้วก็มีมนะครับผมมีมเนี้ยพี่ไม่รู้อยู่อันเดียวนะมันคือมีมอะไรนะเออถ้าใครรู้ก็บอกพี่ด้วยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ส่วนตัวที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวท้ายคลิปนะครับอันนี้พี่ยืม ไอ ดี มาด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณน้องเขาด้วยนะครับน้องออมเนาะเออก็เคยถ้าใครเคยดูเว็บไอที่พี่ ที่มีคนพาพี่ไปเจ็ดสิบสองก็นั่นแหละแก๊งนั่นแหละครับยืมเอา ไอ ดี มาให้พี่นะแน่นอนครับเขาโหดมากตอนนี้มี secret Shiny ด้วยนะ คนดูโคตร god เลยนะ พี่อยากได้มั้งพี่ไม่เห็นได้เลยว่ะเซ็งจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็มาอัปเดตต่อนะครับผมก็คือมีหน้ากระดานใหม่นะครับผมนี่ก็จะเป็นตรงนี้นะซึ่งตรงเนี้ยนะครับ มันให้ฟรีทุกๆแปดชั่วโมงนะครับน้องๆก็สุ่มเอานะครับซึ่งพี่ก็เคยสุ่มได้ตัวลับตรงนี้อยู่เหมือนกันนะเออก็คือได้ไอ้ตัวเนี้ยเออมาตัวหนึ่งนะครับพี่คิดว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นเราต้องสุ่มหาให้มันได้สามตัวเนี้ยสิ่งที่อยากจะได้อะอย่างเช่นตั๋ว lucky อย่างเงี้ยนะครับประมาณเนี้ยหรือ อี เอ็กซ์ พี อะไรเงี้ยอยากได้ประมาณสักสองสามอย่างตรงเนี้ยนะครับแล้วก็สามารถใช้ Robux ซื้อได้นะครับเนี่ยกดตรงนี้ไปปุ๊บนี่อ่ะประมาณนี้และยัง gift ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับนี่เดี๋ยวพี่ gift ให้ดูตัวนี้นะครับตัวละครพี่เองนี่อันเนี้ยมันก็จะได้แปดสิบห้าบาทนะครับอ่ะแปดสิบห้า Robux พูดผิดนะครับต้องใช้ให้นะครับอืมประมาณนี้นะครับผมสำหรับตู้ ไอ้ตู้หมุนเนี่ยเออ ต่อมานะครับก็จะเป็นที่ search กระเป๋านะครับเราก็สามารถ search ได้เลยตรงนี้นะครับสมมุติน้องๆเนี่ยตั้งแบบว่าเออเฮ้ยโกโจไว้ตัว G อะไรเงี้ยมันก็พิมพ์มาเลยตัว G ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเลยน้องๆก็ตั้งเอานะครับเพราะว่าเอ่อ ในชื่อในเกมเนี่ยมันมันไม่ได้เหมือนกับในการ์ตูนเนาะถ้าน้องอยากจะตั้งให้มันเป๊ะน้องก็ไปตั้งเองอะไรเงี้ยกดตรงนี้นะครับแล้วก็ตั้งอ่ะใส่ตัว G ไปเงี้ยอ่ะลอง search ดิ G มาไหมตัวแรก เห็นไหมมาแล้วนะครับเผื่อหลายๆท่านอยากจะจัดเป็นเซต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 นะมันดีกว่านะครับอันนี้พี่แนะนำเลยถือว่าระบบเนี้ยเราจะตามหาตัวละครมารีวิวได้ค่อนข้างง่ายนะครับแต่คนทั่วไปก็ไม่ได้จำเป็นจะจะต้องจะต้องมีนะอันนี้พี่คิดไว้นะครับ ต่อมานะครับก็ หมายถึงอันนี้นะครับเป็น ตัวละครลับพิเศษแล้วกันนะครับจะบอกว่าพิเศษก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่แม่งบอกนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับผมเนี่ยก็จะบอกอยู่ตรงนี้นะครับก็คือตอนนี้อยู่ที่ด่าน โจโจ้นะเราก็ไปเลยนะครับ พอเราไปถึงปุ๊บนะครับนี่หน้าตานะครับจะใส่ชุด maid ตัวอย่างนี้นะครับเป็น พ่อค้าหรือแม่ค้าก็ไม่แน่ใจนะคนดูอ่ะก็จะมีร้านขายเป็นแบบ Robux อะนะพี่ลองซื้อไปแล้วนะครับผม คือซื้อไอ้ อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้ไปนะครับเอาง่ายเหมือนทุกอย่างจะบวกหนึ่งอะครับเมื่อทุกอย่างเมื่อก่อนอะอะถ้าสมมติเราได้ lucky จากตู้พวกเนี้ยนะครับ อ่ะมันจะเป็นแค่อะไร ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่พอเป็นอันเนี้ยครับมันก็จะเป็นหนึ่งครับถามว่าคุ้มไหมบอกเลยครับไม่มีความคุ้มอะไรอยู่ตรงนี้เลยนะครับเออแพงมากแล้วอยู่แค่ครึ่งชั่วโมงนะเท่าที่แบบน่าซื้อก็คือตรงนี้นะครับอืม ตรงนี้นะเออ แค่เอ่อรูนเท่านั้นที่เหลือนี่คือแบบ อย่าหาซื้ออะเปลืองตังค์สุดๆไปเลยนะสำหรับพี่นะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเรากลับมาหน้าเดิมก่อนนะครับผม โอ้ทำไมจอพี่กระพริบวะเนี่ย ไม่รู้ว่าคนดูจอกระพริบวะนะแต่จอพี่กระพริบโอเค อ่ะ ก็มาพูดถึงเอ่ อันต่อไปนะครับผมก็จะเป็น วี ไอ พี นะครับที่มีระบบคลิกเข้ามานั่นเองนะครับนี่ก็คือจะเตะใครเงี้ยสมมติพี่อยากจะเตะไอตัวรหัสลองพี่ออกปุ๊บกดปุ๊บมันก็เด้งเลยนะครับเห็นไหม ชื่อตรงนี้ก็ออกไปเลยนะครับหลุดไปเลยอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นกิฟต์ก็เป็นกิฟต์อันนี้แหละนะครับง่ายๆนะครับอืม แล้วก็เพิ่มเลเวลตัวละครนะครับเป็นถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วนั่นเองนะครับผมอ่าแค่หนึ่งร้อยสามสิบห้าในปัจจุบันเนี่ยก็ยังยากแล้วนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนี่คือแบบโอ้ สุดๆไปเลยนะครับซึ่งระบบเนี้ยมันจะดีสำหรับพวกสตรีมเมอร์ต่างๆนะครับที่แบบมาเคลียร์คนดูแล้วก็ให้คนดูเข้ามาเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราก็มารีวิวด่านหน่อยนะครับด่านเป็นไงบ้างอันนี้ก็เออลืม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 มี quest เนาะคนดู quest เนี่ย มีระบบ skip เข้ามานะครับซึ่งระบบ skip เนี่ยเสียตังค์ครับผมเออ เจ็ดสิบเก้า อาร์ เลยนะคนดูตอนแรกก็คิดว่าฟรีนะครับผมเนี่ยซึ่งมันดียังไงรู้ป่ะ มันดีตรงที่แบบเฮ้ยสมมติเฮ้ยโอ้วันนี้ตีตัวสามเว้ยอันนี้เราตีนานเรากดใช้ตังค์ไปเลยนะครับเนี่ยแบบเนี้ยกดปุ๊บมันจบเลยนะครับผม อ่าแล้วเราก็เริ่มอันใหม่เนี่ยสมมติเราให้ตีตัวเนี้ยเอ้ยสิบตัวโอ้ยนานอีกแล้วเราตีนานเหลือเกินอ่าก็ skip ไปนะครับ อ่า skip ไปอืม พอตีแบบปุ๊บอ่าก็เสร็จแล้วเอ้ยอันนั้นอ่าพอ quest มาเอ้ยไปตีเอ่อซากุนะว่ะบอสว่ะโห นานตายแน่เลยเนี่ย สามร้อย บี อ่ะเราก็กลับมาครับ แน่นอนครับเราก็ skip เหมือนเดิม <laughs> พี่พี่ขี้เกียจตีแล้วจริงๆพี่โคตรเบื่อเลยเออถ้าจ่ายตังค์ได้ก็โอเคโอเคดีนะครับอ่านี่แล้วเราก็จะได้สองอย่างนะครับนั่นก็คือตานะครับที่เพิ่มเย็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าแล้วก็สัตว์ขี่นั่นเองนะครับผมอืมนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับสัตว์ขี่ก็เป็นหมาโง่ๆอันหนึ่งนะเอ้ยหมาเท่ๆอันหนึ่งนะครับผมมันมีออร่าด้วยนะออร่าม่วงๆอ่าบล็อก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 นะครับคนดูบล็อกบล็อกอืมแต่ถ้าออกออกนี่ไม่ใช่ <laughs> โอโอเคอ่ะเดี๋ยวเราก็มากดรับ quest อะไรประมาณนี้นะครับนี่วิ่ง เหมือนอะไร <laughs> เหมือนเด็กเกาะหมา เดี๋ยวเรากลับมาขับหุ่นยนต์ดีกว่าคนดูวิ่งสามห้าเลยนะ แรงนะแรงนะแบบปั้นๆเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราพามาดูตัวละครลับหน่อยนะครับส่วนตัวละครธรรมดาเนี่ยก็อยู่ไล่กันเลยนะครับอันนี้ mini boss อันนี้บอส mini boss อันนี้ก็ที่เหลือมอนธรรมดาโง่ๆก็ลองเดินเดินดูเอานะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปหาบอสลับบอสลับเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับคนดู คนดูมาตีได้นะอ่านี่จะเป็นตัวง่อยๆอยู่ตรงนี้นะครับอ่า ตัวเล็กๆนะครับซึ่งเท่าที่ลองแบบลอง auto farm นะก็เออเออฟาร์มได้นะครับ แต่ก็ ดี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 กว่าที่คิดนะครับแต่ก็ต้องขยับเมาส์นิดนึงนะเออแต่เป็นพวกมือถืออาจจะลำบากหน่อยนะครับกดโดนยากนะครับผมอืมแล้วก็มีอีกอันนึงนะครับผมที่มองข้ามไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเอ่อ เรื่อง Time Trial Mode นะครับในปัจจุบัน สามารถ skip ได้แล้วนะครับผม นี่ตรงนี้ กดปุ๊บมันก็จะ skip ให้เลยนะครับ ซึ่งมันทำได้เฉพาะ V นะเออและเราเนี่ยก็จะโดดไปที่ wave ที่ สี่สิบเก้า เลยอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวก็คิดว่าใช้ไหมก็ได้ใช้นะครับ แต่พี่ไม่ค่อยได้เล่นเลยช่วงนี้ก็เลยไม่ได้เข้ามาแตะ Time Trial Mode เลยนะครับอืมอย่างที่บอกนะครับเราป่วยอยู่นะครับผมอ่าโอเค เดี๋ยวเรามาไล่วิวรีวิวตัวละครกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับตัวละครเอ่อเซตใหม่ชุดใหม่นะครับผมอ่ะโอเค อ่าโอเค ตัวแรกนะครับผมเราขอเรียกโนบาระละกันนะครับอืมหน้าตาก็ <laughs> ไอ้ไอ้หน้าอย่างจี้หน้าอย่างจี้อะพี่เห็นตอนแรกทำไมหน้าจี้วะไอตัวธรรมดานะคนดู ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่เติมตังค์นะ แล้วก็ใส่ชุดแมวนะเออเออถ้าแบบเออถ้าแบบในอนิเมะมันใส่ชุดแมวอย่างนี้เนาะแบบชุด maid แมวอย่างนี้เนาะบุ้มบุ้มเลยแล้วคนดูบุ้มบุ้มเดี๋ยวเรารีวิวดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตีกี่ที skill นะคนดู ส่วนเรื่อง damage กันไปดูกันเอาเองนะครับ แต่ละคนไม่เท่ากันนะครับสี่ทีนะครับผมเริ่ม skill มาดูเอฟเฟกต์กันหน่อย จุ๊บปักแท่นแล้วก็แทงจึ้งอ่ะประมาณนั้นนะครับผมก็ก็ก็สวยงามดีนะคนดูอืมสำหรับเอฟเฟกต์ตัวเนี้ยนะฮะไม่ได้ดูตัวอื่นเลยนะฮะจึ๊กอ่ะปุ๊บอ่ะก็แค่เปลี่ยนสีประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวพาไปดูตัวต่อไปกันเลยอ่ะสำหรับตัวที่สองนะครับ นั่นก็คือมากินั่นเองนะ เออ หน้าตาหุ้ยใช้ได้เลยนะ เหมือนผู้ชายเป๊ะเลยนะฮะอ๋อไม่ใช่ ตัวจริงก็ตัวจนไม่ใช่ตัวจริงสิตัวในอนิเมะเนี่ยถือว่าโอเคอยู่นะ เหมือนอยู่นะครับ แต่ตัวทางนี้ดิชายนี่เนี่ยดิโอ้โห character มันดูเปลี่ยนไปเยอะเลยนะอืมเป็นสาวผมทองเฉยเลยนะคนดู อืม ก็น่ารักดีนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะครับว่าประมาณไหนนะ โอเคปุ๊บปุ๊บตีหนึ่งทีสองทีสามทีสี่ทีห้าทีอ่าโอเค skill แล้วดูเอฟเฟกต์หน่อยฟึบกระโดดแทงปุ้มอ่าพื้นร้าวเลยนะคนดู ส่วนตัวก็ยังคิดว่าเออเฉยๆนะไม่ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่เอฟเฟกต์แต่ก็อย่างว่าแหละครับ ตัวนี้มันไม่ได้มีสกง skill อะไรพิเศษเนาะเอออ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูตัวที่สามเนี่ยครับ ตัวที่สามก็ไม่ใช่ใครครับ เพศของเราเองนะครับยูจินะซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาจะต้องทำเป็นปิดตาด้วยนะ ยิ้มแย้งแสลงใจจริงๆนะครับ ก็โอเคนะ หัวหนามนะครับอืมเป๊ะเป๊ะโอเค เดี๋ยวเรามาลองดู skill กันหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไง ตีหนึ่งทีครับผม โอ้ตีสองที ตีสามที skill แล้วนะครับผมอ่ะปึ๊บโอ้ปุ้มโคตรเท่เชื่อในการ์ตูนแม่งอย่างง่อยอะ skill ในเกมนี่แบบออร่าแบบอย่างจับอย่างจับอะเออ มือแบบเฟี้ยวๆเลยนะเออเดี๋ยวพาไปดูตัวที่สี่นะครับผม ตัวที่สี่เนี่ยครับผมเคนโตะนะ หรือชื่อหนึ่งที่พี่ชอบเรียกนะครับนานามินะครับผมพี่ชอบเรียกเขาว่านานามิมากกว่านะ ชื่อไม่เท่ดี และตัวทางซ้ายนี่โอเคนะบังตอหน้าตาอะไรเงี้ยครับแต่ตรงขวานี่คิดว่ามาเฟียนะคนดู โคตรเก๋าอะเออได้ได้ได้ร่างนี้ถือว่าสุดยอดนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลองดู skill กันหน่อย ครับผมหนึ่งที สองที สามที สี่ที ห้าทีนะครับห้าทีแล้วนะรอบนี้มีแต่ skill ห้าทีนะครับโอ้ลอยแล้วก็ทุบปุ้ม แม่งเอ้ยก๊อปกะไอตัว common มาเลย ดูนี่แม่ไม่ต่างกันเลยนะคนดูก็แค่แบบลอยสูงขึ้นป่ะเออ ใครคิดเหมือนพี่มั่ง แมวตุ่มๆอ่าเหมือนกันเป๊ะอย่างกับก๊อปกันมานะโอเค อ่าเมงูมินะครับผมซึ่งพี่ตอนแรกคิดไว้นะว่าเฮ้ยแม่งจะเอาทรงผมไอ้นี่มาเปล่าวะอะไรนะทรงโกคูนะเออมันก็เหมือนจะไม่ใช่นะเหมือนเอาสองทรงผมเนี่ยมาผสมกันนะครับแล้วก็เอาหน้าของเอ่อตัวละคร อย่างกับเอ่อถ้าใครเคยดูรีบอลน่าจะรู้จาก เออมันชื่ออะไรนะลืมชื่อแล้วไอ้ที่มันถือกระบองอ่ะเออนั่นแหละ หน้ามันคล้ายๆอยู่นะคนดูเนี่ยยิ่งใส่ชุดเนี่ยไอ้ชุด <laughs> ไอ้ชุดสูทเนี่ยนะเออแม่โคตรเหมือนเลยถ้าเปลี่ยนไอ้ทรงผมแหลมๆออกนี่ใช่เลยนะเอออย่างได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเอฟเฟกต์จะเป็นไงนะครับอ่ะตีกี่ที หนึ่งที สองที สามที สี่ที ห้าทีนี่ครับอ่ะลายละฟึบโอ้ มีปีกบินสายฟ้าช็อตแจ๊กโอ้โหแต่อันนี้มันไม่ค่อยเหมือนนะ มันน่ารักดีนะคนดู อืม ลองดูอีกทีครับ นกปุ๊บลองมาลอยแล้วก็ไฟดูดอะไรประมาณนี้นะครับนกตัวเท่าลูกหมาเลยนะครับแล้วตัวสุดท้ายนะครับผมก็เป็นโกโจของเรานั่นเองนะครับผม อ่ะโอเคก็จะมีสองตัวนะ นี่โคตรเท่โกโจ เออโอเคเดี๋ยวมาดู skill กันดีกว่านะครับอืมจุบว่าเป็นยังไงอ่านี่ปุ๊บแปะปุ๊บแปะ ปุ๊บแปะอ่าสองทีละสามทีสี่ที ห้าที หกทีโอ้โหเจ็ดทีนะคนดูเจ็ดทีใช่ป่ะอ่ามาแล้วครับ skill อันนี้เหมือนจะเป็นลูกสีแดงๆนะเออแค่เนี้ยจบแล้วนะครับ <laughs> ง่ายง่ายไปปะ mythic นี่ดูง่ายๆนะ skill อะเออนะแป๊บเดียวจบนะคนดู จึ๊บ อีกทีนึงนะครับอันนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนเลยแค่แค่เปลี่ยนเป็นสีสีเหลืองแค่นั้นแหละครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเข้าอีก ไอ ดี หนึ่งดีกว่านะครับมาดูกันนะครับระหว่างตัว craft นะครับแล้วก็อ่า secret นะโอเคเดี๋ยวเราตัดมาอีกที อ่าโอเคอันนี้เราก็เข้ารหัสน้องเข้ามาแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณน้องออมด้วยนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าโคตรเทพนะเออสาย the แบกก็งี้แหละครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราต้องบอกก่อนนะว่าโกโจแบบธรรมดาเราไม่ได้ craft กันมานะครับก็เลยเออไม่มีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรารีวิวแบบ shiny ตัว craft ให้ดูก่อนนะครับผมอ่ะโกโจนะตีหนึ่งที่ ตีสองที่อ่ะตีสามที่ ตีสี่ที โอ้ตีห้าทีเฮ้ยตีเยอะจังตีหกที ตีเจ็ดทีอ่ะแล้วก็ตีแปดทีนะครับเท่ากับ ด่านอิจิโกะเลยนะเออด่านบีดอ่ะนี่แล้วก็สองลูกนะครับชาร์จแล้วก็ ตูมโอ้โหโคตรเท่นะปุ้มโอ้ skill ไปอย่างไกลนะแต่โดนแค่ตัวข้างหน้าตัวเดียวนะครับผมอ่ะโอเคก็ถือว่าเท่เอาเรื่องนะคนดูเท่มากเท่มากนะครับ ต่อไปนะครับผมเราก็จะรีวิวเจ้าซากุนะทั้งสองตัวนะครับ เออแต่ล่างขวาเนี่ยโคตรเท่นะพี่ถือว่าแม่งโคตรโกรเลยอ่ะโอเค ตีหนึ่งที ตีสองทีนะครับตีสามทีนะ ตีสี่ที ตีห้าทีแล้วก็ตีหกทีนะมาดู skill กันนะครับโอ้ นี่เหมือนกันเลยนะคนดูก็แค่แบบ <laughs> ก็แค่แบบเปลี่ยนตัวเฉยๆอะไรประมาณนี้นะแต่เห็น damage ไหมเอออยากเห็น damage ไหมนี่ให้ดูชัดๆนะให้ดูชัดๆ damage damage อ่าเวลร้อยสามห้าเนี่ยเป็นยังไงนะ ตุ๊บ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 โอ้โหทีละแปดร้อยโอ้ทีละแปดร้อยกี่ฮิตวะเมื่อกี้ เชี่ยโคตรแรงเลยคนดู นี่คือแบบสองตัวนะ auto click สองร้อยนะ แล้วดูแบบเต็มทีมน้องเขาไหมอ่านี่แบบแน่นๆนะแบบแน่นๆนะเออแน่นๆเป็นไงนะ ก็แบบ คลิกก็แค่ห้าร้อยเองนะเออคนดูห้าร้อยเองห้าร้อยล้านเองนะครับผม เเห็นแล้วท้อเลยนะ <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้ละกันนะครับก็จบกันตรงนี้แหละนะครับก็คลิปนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอด้วยนะครับก็ถ้าลงช้าหรืออะไรต้องขออภัยด้วยนะครับหรือคลิปผิดพลาดตรงไหนก็กราบขอโทษในนาทีนี้หรือ ถ้าแบบอยากให้ข้อมูลเสริมเพิ่มเติมนะครับเมนไว้บอกกันไว้ได้นะครับไปแล้วบายครับ